ข้อมูลของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.พบว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงกันยายน ซึ่งถือเป็นช่วงกลางปีของทุกปี ถือเป็นช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยวหรือ low season ซึ่งมีอัตราการเดินทางท่องเที่ยวน้อยกว่าเดือนอื่นๆ ดังนั้นททท.จึงกระตุ้นการเดินทางในตลาดต่างประเทศช่วงกลางปี โดยร่วมมือกับห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ อาทิเครือเซ็นทรัล โรบินสัน เดอะมอลล์ และห้างประจำจังหวัด ให้สิทธิพิเศษทั้งบัตรกำนัลและส่วนลดพิเศษสำหรับผู้ที่แต่งกายในชุดไทย
ถ้าหากว่าคุณแต่งชุดไทยนะครับ แล้วก็มาช้อปปิ้งที่ห้างต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ ได้ของขวัญของรางวัลมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรายละเอียดเนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็จะจัดให้มีการแถลงข่าว แล้วก็แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าห้างสรรพสินค้าแห่งใดนะครับ มี กลเม็ดยังไงนะครับ ในการที่จะช่วยรักษาอนุรักษ์ความเป็นไทยไว้นะครับ ในเรื่องของการแต่งผ้าไทยไปช้อปปิ้งครับ
การรณรงค์สวมใส่ชุดไทยถือเป็นการสร้างจุดเด่นให้กับประเทศ เพื่อดึงดูดคนไทยให้หันกลับมาแต่งกายวิถีไทย ด้วยผ้าไทยสีสันสดใสและลวดลายสวยงาม และได้ประโยชน์อีกต่อหนึ่ง คือสร้างเอกลักษณ์ที่โดดเด่นจนเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ นอกจากนี้ยังกระตุ้นเศรษฐกิจในตลาดผ้าไทยให้คึกคักยิ่งขึ้น โครงการพิเศษสำหรับชาวไทยและชาวต่างชาติที่สวมชุดไทยนี้ จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน จนถึงวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2558 ในช่วงงาน Amazing Thailand Grand Sale 2015 เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายและการท่องเที่ยวในประเทศ และย้ำภาพลักษณ์วิถีไทย ให้เป็นที่รู้จักในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งเชื่อว่าจะผลักดันให้ประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการค้าและท่องเที่ยวในภูมิภาคอาเซียนได้
ครับเราก็หวังว่านะครับในช่วงที่เราจัดงานเทศกาล Thailand Grand Sale เนี่ยนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยซึ่งเข้ามาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเหล่านั้นเนี่ยก็จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยสินค้าและบริการนะครับก็จะก่อให้เกิดรายได้นะครับแล้วก็ส่งผลไปถึงผู้ประกอบการแล้วก็ คนในท้องถิ่นด้วยนะครับที่เขาเป็นคนผลิตสินค้านะครับในขณะเดียวกันครับเราก็หวังว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นการปลุกจิตสำนึกนะครับในเรื่องของความเป็นไทยนะครับให้กับ คนไทยเราด้วยในปีท่องเที่ยววิถีไทยนะครับ
นอกจากการรณรงค์การใส่ชุดไทยในห้างสรรพสินค้าแล้ว ยังมีการรณรงค์สวมใส่ชุดไทยทุกวันศุกร์ โดยนางกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ ส่งผลให้ตลาดผ้าไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง คนไทยหันกลับมาสนใจผ้าไทยมากขึ้น นับเป็นแนวทางที่กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว รวมถึงเศรษฐกิจผ้าไทย งานฝีมือของคนในท้องถิ่นด้วยสำหรับสถานการณ์การเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ถือว่ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้น จากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ร้อยละ 4.72 โดยททท.ได้ตั้งเป้าหมายว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศเมื่อสิ้นสุดปี 2558 จำนวน 28 ล้านคน ซึ่งจะมีรายได้จากต่างประเทศประมาณ 1 ล้าน4แสนล้านบาท ขณะเดียวกันยังคาดว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวในเอเชียจะเติบโตประมาณ30%โดยเฉพาะประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม และอินโดนีเซีย